นายกเศรษฐาทวีสินนะวันนี้ให้สัมภาษณ์ เรื่องนโยบายต่างๆที่รัฐบาลพยายามขับเคลื่อนแล้วมันล่าช้ามาอย่างเช่นเติมเงินหมื่นเข้าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะวันนี้นายกเศรษฐาว่ายังไง
จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากมาโทษเรื่องงบประมาณนะครับเพราะว่าการที่เรา ที่เรามาที่เราฟอร์มรัฐบาลได้เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้สื่อข่าวจำได้เราก็ประมาณสามเดือนพอดี ใช่ไหมครับสามเดือนพอดีเป่งเลยนะใช่ไหมวันที่ท่านที่ปกเกล้ามาก็ยี่สิบสองสิงหาเราเลือกเราเลือกตั้งยี่สิบสองพฤษภา ใช่ไหม สามเดือนพอดีซึ่งเข้าใจว่านานที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการการเมืองไทยเลย นะครับเมื่อเป็นการที่แกนนำพรรคเพื่อไทยเองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง จาก ห้าร้อยเสียง มาเป็นที่สองพรรคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง เราก็ทำเต็มที่ในการที่จะ ให้เขาฟอร์มรัฐบาลให้ได้ นะครับมีการโหวตให้ไม่มีการแตกแถวเป๊ะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงโหวตให้ ใช่ไหมครับทางก้าวไกลเต็มที่สองหนตรงถ้าเรามั่นใจเราก็ไม่สามารถทำผ่านได้ระหว่างนั้นเองทางก้าวไกลก็บอกตลอดเวลาว่าเขาสามารถ ฟอร์มรัฐบาลได้ได้รับเสียงจากสวเป็นที่เพียงพอ เราเองเราก็ให้เกียรติในการที่เราจะช่วยสนับสนุนเข้ามาตรงนี้ นะซึ่งถ้าเกิดพูดตรงๆว่าใน การเมืองในหลายๆมิติเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยถ้าเกิดพรรคที่หนึ่งกับพรรคที่สองเขาต้องแข่งกันนะ ในการฟอร์มรัฐบาลแต่เพราะว่าเราให้เกียรติตรงนี้ นะครับเราพอถึงเวลาแล้วให้เขาเต็มที่ส่งเขาเต็มที่แล้วเขาไม่สามารถที่จะฟอร์มรัฐบาลตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องรับไม้ต่อมาก็ทำให้เรากว่าจะฟอร์มรัฐบาลได้ก็ใช้เวลาสามเดือน เต็มแล้วเราก็ทราบดีอยู่ว่า ตรงนี้เนี่ยกว่ามันใช้งบประมาณได้จริงๆเนี่ยก็ประมาณเดือนพฤษภาอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เอางบประมาณที่ยังไม่สามารถมาใช้ได้เนี่ยเป็นข้ออ้างเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่บอกเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราถึงทราบดีอยู่ว่าเรื่องของการใช้งบประมาณยังใช้ไม่ได้
อันนี้คือพยายามอารัมภบททั้งที่มาของรัฐบาลนะช่วงมีการเลือกกันในสภาเป็นยังไงพยายามสนับสนุนแล้วแต่ไม่ได้ นะคือเพิ่มเติมก็คือ ถ้าเกิดว่าทำตามที่พรรคก้าวไกลบอก
ค่ะ
ให้รอสวหมดวาระก่อน
เป็น สิบ เดือนนะคะ
แล้วค่อยเลือกนายกกันเนี่ย
อืม
ตอนนี้ประเทศเรายังไม่มีนายกเลยนะ
ใช่
ประเทศเรายังไม่มีนายกเลยนะตอนนี้
ไม่รู้จะเสียโอกาสไปขนาดไหนนะคะ
เออแล้วงบประมาณใหม่เนี่ยก็จะยังไม่เรียบร้อยด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแนวทางที่บอกว่ารอก่อนเนี่ยรอเพื่อใครมันยืนยันแล้วส่วนมาแล้วเนี่ยเป็นรัฐบาลแล้วดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งไง
ค่ะ
นะแล้วนายกเศรษฐาก็อธิบายเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตทีนี้ เงินมันจะเป็นเม็ดเงินเม็ด ก้อนใหม่เข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจนะเดี๋ยวลองไปฟังคำอธิบายแล้วมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
ว่าจะกลับมาเข้าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเนี่ยต้องมาพูดเรื่องนี้ก่อนว่าเราต้องการเม็ดเงินใหม่ นะครับแล้วเราประกาศว่าทุกคนได้หมดประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน นะครับโดยที่ต้องใช้หมดภายในหกภายในหกเดือนอายุสิบหกปีนะครับแล้วก็ใช้จำกัดภายใน ภายในอำเภอ นะครับภายในอำเภอทำไมเพราะเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาคด้วยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราประกาศไป นะครับแต่ว่าแน่นอน พอทำแล้วเรามีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง ไม่ใช่ แลนสไลด์อย่างที่คิดไว้หรืออย่างที่หวังไว้ มีหลายภาคส่วนที่เราต้องเราต้องฟังทางพวกท่านเองก็บอกบอกว่านายกควรต้องฟังด้วยนะความคิดเห็นของทุกๆภาคส่วนของทุกๆองค์กรที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒนาหรือนักวิชาการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องเอ๊ะ จะต้องให้แก่คนรวยต้องให้ไหมใช่ไหมแล้วก็มีการพูดคุยว่าเอ๊ะคนรวยใครเป็นคนขีดเส้นตรงไหนคือคนรวย นะครับกลับมาเข้าเรื่อง
อันนี้คือคำอธิบายเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะแล้วนายกเศรษฐาก็บอกว่ามั่นใจ ว่าหลังจากมีการ เติมเงินเข้าไปก้อนใหม่ก้อนนี้แล้วเนี่ยซึ่งแน่นอนจะได้ไตรมาสสี่แน่นอน
ค่ะ
นักข่าวถามว่ามั่นใจไหมว่าได้แน่นะ มั่นใจได้แน่นอน แล้วเม็ดเงินลงไปแล้วประเมินไหมว่ามันจะได้ตามผลออกมาไตรมาสไหนทีนี้มันจะเกิดดอกออกผลก็ไตรมาสหนึ่งถึงสองของปีหน้า
อืม
จะเห็นผล
ค่ะ
นะหลังจากเติมเงินเข้าไปแล้วประชาชนเริ่มจับจ่ายใช้สอย
ก็คือครึ่งปีแรกอะ
นะก็คือสามเดือนแรกนะแล้วก็ยาวไปจนถึงสงกรานต์ปีหน้า
ใช่
นะ นักข่าวถามต่อว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอันอื่นๆอีกหรือไม่นะระหว่างทางก็จะมีมาตรการนโยบายอื่นๆนะ เกษตรกรนะก็จะต้องมีเรื่องเข้าไปดูแลการสร้างถนนหนทางก็ยังมีอยู่
ค่ะ
นะอันนี้นายกเศรษฐานี่แจกแจงวันนี้นะ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมทีนี้ฮะ นายกเศรษฐาเมื่อสักครู่บอกว่าไตรมาสสี่ได้แน่ แต่หมอวรงค์วันนี้โพสต์เฟซบุ๊กนะแล้วก็อัดคลิปแสดงความเห็นเลย ฟันธงเลยว่าดิจิทัลวอลเล็ตไปไม่รอด นะ ทำไมถึงไปไม่รอด
สำคัญ
หมอวรงค์บอกเลยว่าดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ไปต่อฮะ
นั่นคือ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังมุมมอง
รัฐบาลเศรษฐา พี่น้องครับผมมีข้อมูลสำคัญมากเลยที่จะบอกพี่น้องให้พี่น้องอุ่นใจ นั่นคือโครงการเงินดิจิทัลของรัฐบาลเศรษฐาที่แถลงเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา หัวใจสำคัญอันนึงคือเขาจะใช้เงินของธกส ในวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท โดยที่เขาอ้างตามพรบวินัยการเงินการคลังปีหกสิบเอ็ดมาตรายี่สิบแปดนั่นคือเป็นโครงการของรัฐและให้หน่วยงานรัฐไปดำเนินการและรัฐจะชดเชยทีหลังโดยมองว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนั้นก็คือธกส พูดง่ายๆคือเขาจะให้ธกสไปแจกก่อน หลักการนะฮะแล้วเขาก็อ้างฮะคนที่เกี่ยวข้องรัฐบาลก็อ้างว่ามันเป็นไปตามวัตถุประสงค์โดยที่เขาอ้างว่าวัตถุประสงค์ธกสเนี่ยที่อยู่ในมาตราเก้าของพรบธกส วงเล็บสาม มันมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งคือคำว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเขาก็ตีความเลยว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเงี้ย ธกสเอามาดำเนินการแทนรัฐได้ ดังนั้น ขอให้พี่น้องตั้งหลักฮะให้พี่น้องมารู้จักพรบธกส ในมาตราเก้าสั้นๆนิดหนึ่งนั่นคือวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งธกส มีแค่สี่วงเล็บฮะ วงเล็บหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์การเกษตร วงเล็บสองมันก็เป็นเรื่องของภารกิจของธกสเอง วงเล็บสามเนี่ยก็คือวงเล็บที่คนของรัฐบาลออกมาพูดแต่จริงๆแล้วเจตนาเขาเนี่ยเขาต้องการจะทำเป็นสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาชนบท แล้วก็เป็นการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่บุคคล กลุ่มบุคคล ผู้ประกอบการ กองทุนหมู่บ้านหรือชุมชน รวมทั้งองค์กรที่จัดตั้งขึ้นในรูปแบบต่างๆ ที่มีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการประกอบอาชีพของเกษตรกร นี่คือเจตนาเขาเป็นแบบนั้น และมีการขยายไปถึงการส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจ หรือเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เห็นไหมครับเขาเห็นข้อความนี้ปั้งปุ๊บเขาจับเอามาใช้ประโยชน์ เดี๋ยวผมขยายผลให้ฟัง และพี่น้องมารู้จักข้อที่สี่ก็คือ ตามพรบมาตราเก้าข้อที่วงเล็บสี่ก็คือการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่สหกรณ์ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ นั้นเวลาเรามาดูสิ่งที่คนทางรัฐบาลพูดถึงมาตราเก้าวงเล็บสามและอ้างถึงเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ฟังผิวเผินเหมือน มันพอกล้องแกมไปได้นะ แต่พวกคุณอ่านกฎหมายไม่หมดนะ หลังจากจบมาตราเก้าเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า
อ่านี่คุณหมอวรงค์ก็แจกแจงนะฮะโดยสรุปก็คือส่วนที่คุณหมอวรงค์เนี่ยมองว่า ไปต่อไม่ได้ก็คือที่จะไปเอาเงินจากธกสเนี่ยแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยล้าน มันไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของธกส แล้วยังผิดกฎหมายมาตราเก้าของพรบธกสด้วย เพราะฉะนั้นเชื่อว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลไปไม่รอดครับนี่หมอวรงค์กล่าวนะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ผมเพิ่มเติมข้อมูลก็คือ แหล่งเงินจากสามแหล่ง
ค่ะ
นะแหล่งที่หนึ่งจากงบประมาณปีหกเจ็ด
ค่ะ
อันเนี้ยจะได้เร็วสุดเพราะงบประมาณมันผ่านแล้ว
อืม
แต่จะไปดึงเอาจากส่วนไหนเท่านั้นแหละ
อันนี้ต้องรอดู
นะแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
แสนเจ็ดหมื่นกว่าล้านอีกก้อนหนึ่งเอามาจากธกสอันนี้ก็ได้เร็วสุดถ้ากฎหมายเอื้อ
ค่ะ อ่า ถ้าทำได้
ถามกฤษฎีกาได้ไหมรวมไปถึงต่อให้กฤษฎีกาว่าได้แต่ถ้าเกิดข้อพิพาทขึ้นมาก็ต้องไปศาล
อืม
อันไอ้แสนเจ็ดหมื่นล้าน
ค่ะ
ส่วนจะเอามาจากงบปีหกแปดต้องรองบปีหกแปดผ่าน
อืม ตอนนี้กำลังทำอยู่
อีกแสนห้าหมื่นล้าน อันนั้นก็น่าจะโน่นอีกสัก ใกล้ๆไตรมาสไตรมาสสี่
อืม
มันจึงจะได้เงินทั้งหมดห้าแสนล้านมากองก่อน มันต้องมีเงินห้าแสนล้านก่อนถึงจะแจกได้
ใช่
ไม่งั้นผิดพรบเงินตรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ได้จริงหรือไม่ไตรมาสสี่นี่ยังเป็นปัญหาอยู่นะที่ต้องตามว่าครม.เนี่ยประเมินว่ายังไงหลังจากนี้ นะแม้ว่านายกเศรษฐาวันนี้ย้ำแล้วนะไตรมาสสี่ได้แน่นอนมั่นใจ
อืม ค่ะ
แล้วการปรับครม.ก่อนจะถึงตรงนั้นล่ะ ใครจะอยู่ใครจะไป
อืม
เห็นไหมใครจะยังอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง นายกเศรษฐาเข้าใจว่ายังอยู่อะนะคงจะไม่รีบไปหรอกขนาดนั้นหรอกมั้ง
คือยังเป็นนายกแต่จะเป็นรัฐมนตรีคลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออถึงตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือการเมืองหลังจากนี้
ค่ะ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นะตามแหล่งข่าวของผมบอกว่าประชาธิปัตย์ยังเป็นฝ่ายค้าน
อืม
มีการปรับครม.แต่ยังจะไม่มีประชาธิปัตย์เข้ามา อันนี้ตามแหล่งข่าวกล่าวว่านะเพราะฉะนั้นก็ประมาณสัก
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ประชาธิปัตย์คงไม่ได้เข้ามารวมไปถึงคุณทักษิณก็พูดเป็นนัยยะแล้วว่าเก้าอี้ครม.มีจำกัด
อืม
ใช่ไหมประชาธิปัตย์ต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไป
ค่ะ
อ่าแล้วก็วันนี้มีความเห็นจากคุณชนินทร์รุ่งแสงนะรองเลขาธิการประชาธิปัตย์ วันนี้ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ ว่าตัวนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นนายกจริงนะแต่มีอำนาจเต็มมือขนาดไหน คุณชนินทร์เนี่ยบอกว่าอยากจะให้นายกไปพิจารณาคำว่าเสถียรภาพทางการเมือง มันไม่ใช่แค่เสียงส่วนใหญ่ในสภา แต่มันหมายถึงความน่าเชื่อถือและเอกภาพ การใช้อำนาจของนายกด้วยนะฮะ
ซึ่งก็ไม่มั่นใจว่า โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของปัญหาเสถียรภาพรัฐบาล เสถียรภาพรัฐบาลอยากจะย้ำแล้วก็บอกว่าไม่ได้หมายความว่าการที่มีเสียงส่วนใหญ่ในสภาแล้วจบ แต่ว่าปัญหาตอนนี้เสถียรภาพรัฐบาลนั้นที่ทุกคนมองเห็นหรือต่างชาติมองเห็นก็คือเรื่องของความไม่เป็นเอกภาพในอำนาจ การที่มีนายกสองคนเรียกว่านายกในอดีตและนายกในอนาคตประกบนายกตัวจริง ซึ่ง สุดท้ายคนก็มองว่านายกตัวจริงนั้นไม่มีอำนาจหรือเรียกว่ามีอำนาจทิพย์อันนี้คือปัญหาสำคัญของภาพลักษณ์และเสถียรภาพรัฐบาลที่เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ